ขึ้นมาได้ทุกปี สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พาเข้ารั้วเข้าสวนอีกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้อากาศ 4 องศาค่ะ แต่ก็เมฆหนาเหมือนกันค่ะ มีพระอาทิตย์สาดส่องมาเป็นบางครั้งนะคะ ผักกาดหอมจะมาทำความสะอาดสวนตรงใต้ต้นที่คล้ายๆต้นมะยมอะนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเขาจะสวยมากค่ะ ด้านล่างนี้จะเป็นผักกูดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเอาต้นเล็กต้นน้อยเขาออกนะคะ ดึงออกทุกปีค่ะ มันก็แตกขึ้นมาอีก เพราะว่ามันขึ้นตามรากตามไหลมันนะคะ เราก็อยากจะเอาไว้แต่ต้นใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงฤดูร้อนมันจะรกมากค่ะ ความสะอาดแล้วผักกูดก็จะได้ขึ้นมาแบบสวยๆนะคะ จ้า วันนี้ก็แล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศ แล้วก็แล้วแต่ว่าโทรศัพท์เราจะรับความหนาวได้หรือเปล่านะคะ ผักกาดหอมก็จะทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่างานของเราที่จะต้องทำมีอะไรบ้างจ้ะ จ้ะ ณ ตอนนี้ก็นี่เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผักกูดเขาขึ้นมาแล้วมันจะไม่อวบอ้วนนะคะ เพราะว่ามันมีซังเดิมเขาอยู่นะคะ นี่จ้ะ ค่ะ แล้วก็ดอกเดิมเนี่ยก็ต้องเอาออกค่ะ มันก็แห้งเหี่ยวอยู่เฉยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีดอกใหม่ มีใบใหม่แตกขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจัดมุมนี้ก่อนนะคะ ทำความสะอาดมุมนี้ก่อนค่ะ ที่หนักๆหน่อยก็จะเป็นขุยตุ่นนี่แหละค่ะ แต่ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะต้องตักออกค่ะ จ้ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะตักเอาไปกองเอาไว้ แล้วก็แยกหินออก เพื่อที่จะเอาดินร่วนปนทรายเนี่ยไว้ใส่แปลงสตรอเบอรี่ แล้วก็ปลูกมันฝรั่งค่ะ เขาจะเหมาะกับพืชผักแบบนั้นนะคะ เต็มสวนเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ก็เขาจะเข้ามาทุกปีอะนะคะ แต่พอเรามาเข้าสวนมากวนขุยเขา เดี๋ยวเขาก็ย้ายไปอยู่นอกสวนจ้ะ ค่ะ อัสเลียนะคะ นี่เริ่มแตกใบแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมก็จะทำความสะอาดในจุดนี้ด้วยจ้ะ ลมแรงมากเลยค่ะตอนนี้ นี่ประตูรั้วที่คุณแลมโบ้ทำนะ โปร่งดีจังเลยค่ะ แสงแดดอยู่ครึ่งนึงนะจ๊ะ มาดูค่ะ นี่ขุยตุ่นจ้ะพี่น้อง จ้าวันนี้สกูตเตอร์ออกมาชัยยาก็มาค่ะ แล้วก็ขี้เหร่ก็มานะคะ วนเวียนอยู่ รอบๆแถวๆเนี้ย จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้น้องปลาของเราขึ้นมาแล้วนะคะ หลากหลายสีเลย ค่ะ เดี๋ยวลองเอาเหยื่อให้เขากินดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะกินหรือเปล่า เพราะว่าอากาศเริ่มอุ่นนะเขาขึ้นมาละ ก่อนที่จะไปทำงาน หนักๆเรามาผ่อนคลายกับน้องปลากันก่อนจ้ะมาดูว่าเขาจะกินเหยื่อหรือเปล่า โอ้ พออากาศเริ่มอุ่นเด็กน้อยออกมา ผิงแสงแดดกันแล้ว ดูสิ ดูสิพ่อแม่พ่อพ่อ ชัยย่าหลบหนาวอยู่ที่เรือนกระจก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นตัวนั่งนั่งนั่งเนาะ ลูกๆออกมาผิงแดดกันค่ะ เห็นไหมคะ ลองนะ กินไหมลูก ไม่กิน ยังหนาวอยู่ยังไม่กินเหยื่อ โห ขนาดอดอยู่หลายเดือนนะคะ นี่ไม่กระหิวหาย ไม่กระหายหิวเลย จ้ะนี่ค่ะ ปลาคาร์ฟมินิปลามินิของเรานะคะ เขาไปอยู่ตรงออกซิเจนนะคะ ถ้าน้ำนิ่งๆเขาจะเย็นไงคะ เก่งและแข็งแรงมากเลยอ่ะ อยู่ใต้ ก้อนหิมะเป็นระยะนานๆไม่ตายอ่ะ ค่ะ เป็นว่าเขาไม่กินเหยื่อนะคะ ยังหนาวอยู่ค่ะไปทำงานกันจ้ะพี่น้องออกกำลังกายกันเนาะ ขึ้นมาได้ทุกปี ที่ถอนเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เขาออกทั้งรากนะคะ ไอ้ส่วนที่ถอนไม่ขึ้นเราก็ตัดเอาค่ะ เฮ้ย เละ ตัดเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็จะแยกเอาต้นเล็กๆไปทิ้งในอีกจุดหนึ่งค่ะ แล้วก็หญ้าก็จะเอาไปกองไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เดี๋ยวจะตัดดอกแห้งเขาออกนะคะ เขาจะแห้งนะคะ ตรงปลายขั้วดอกอะค่ะ แห้ง คือตายเลยน่ะ แล้วก็ ในส่วนเนี้ยเขาก็จะมีตุ่มที่พร้อมที่จะแตกขึ้นมาใหม่จ้ะ เราตัดออก หายใจฝืดค่ะ อากาศปิดๆเปิดๆจ้ะพี่น้องเอ้ย ถ้าหักเนี่ย ส่วนแห้งก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ตัดเลย ตัดเพื่อแต่งพุ่มนะจ๊ะพี่น้อง ไม่ต้องเสียดายจ้ะ เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ ดูลูกสิ เฝ้าแม่อยู่ที่ขอบสระว่ายน้ำมาจ้ะ รากแบบนี้ค่ะ พร้อมที่จะไหลแล้วก็ขึ้นไปได้ทุกที่ เดี๋ยวจะเอา ลำต้นเนี่ย ไปออกไปนอกรั้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเก็บกวาดเอาใบไม้ เพื่อไปกองทับไว้ตรงเนี้ยให้เป็นปุ๋ยธรรมชาติจ้ะ ผลงานของเราวันนี้จ้าเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าอากาศมันปิดนะผักกาดหอมก็เลยรีบทำจ้า เอี่ยมเรียบร้อยเลยค่ะนี่พออีแม่พูดโทรศัพท์ อีแม่ออกคลิปปุ๊บลูกๆก็จะออกมาแล้ว ตรวจผลงานแล้วลูกตรวจงานเหรอครับ ชอบจ้าให้ตกใจเรื่อยเลยอะ อะไรคะ ตุ่นใช่ไหม จ้ะขุยตุ่นที่อยู่ตรงนี้ก็เขี่ยเข้าไปตรงโคนต้นไม้นะคะแล้วเดี๋ยวจะ เอา ขุยรอบๆนอกค่ะ โยนไปใส่ด้วย จ้า ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วเดี๋ยวผักกาดหอมจะพาไปทำอีกจุดหนึ่งนะคะ ข้างรั้วที่คุณแลมโบ้ทำใหม่จ้ะ ก็แล้วแต่สภาพดินฟ้าจะเอื้ออำนวยนะคะ <laughs> ไปค่ะ ออกกำลังกายกันจ้า จ้า เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดจุดนี้กันจ้า ต้นแห้งปีที่แล้วยังไม่ได้เอาออกต้นใหม่ขึ้นมาแล้วจ้ะ นี่นะคะ ดอกไม้ที่เป็นพุ่มเขียวๆแล้วมีดอกสีม่วงค่ะ ดอกชนิดเนี้ยคุณย่าชอบค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นซังผักกูดนะคะ อยู่ตรงมุมนี้นะ มุมจุดรีวิวเนี่ยค่ะ นี่ต้นนี้ผักกาดหอมเอามาปลูกนะคะ เป็นต้นไม้สวยๆที่อยู่ข้างโรงยิมคุณแลมโบ้ไปออกกำลังกายอะค่ะ ผักกูดมาแล้วจ้ะพี่น้อง เขียวแล้วจ้ะ ใกล้แล้ว โอ้ยผักกูดมาแล้ว <laughs> เขียวแล้ว โอ้ย เย็นแล้วเย็นแล้ว นี่ต้นไม้ของเรานี่ ต้นไม้ของเรา ปลูกได้จริงๆด้วย อันนี้เอาออก ต้นที่ไม่ต้องการ เราปลูกไว้ปีที่แล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูแลเขาค่ะ โอ้ย ลมมันเย็น ลมมันเย็น ไอ้สวนหญ้าที่มันอยู่รอบนอกของหินที่ เดี๋ยวคุณแลมโบ้ก็ตัดจ้ะ หญ้ายาวขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็ตัด โอเคไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สองแปลงค่ะ วันนี้ผักกาดหอมเอาขุยตุ่นมายกดินให้กับดอกไม้สองชนิดนี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เป็นดอกไม้ที่เอามาจากโรงยิมที่คุณแลมโบ้ไปออกกำลังกายค่ะ ต้นโน้นคืออัสริยะนะคะ วันนี้งานสำเร็จเรียบร้อยจ้ะ อากาศปิดแล้วจ้าพี่น้องจ้า นกหนูปูปีก <laughs> บินกลับรังกันหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมขอตัวเข้าบ้านก่อน ลูกๆก็วนเวียนอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวพาเด็กๆสัตว์เลี้ยงเข้าไปในบ้านก่อนเนอะ งานยังรออีกเยอะจ้ะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปเนาะ ถ้าอากาศดีก็ได้พาออกกำลังกายในรั้วในสวนกันเรื่อยๆจ้ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่ติดตามมาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า